Gmail สำคัญมากๆนะคะ เราต้องการอยากจะรู้ว่าคนในครอบครัว อย่างเช่นแฟนหรือลูกไปไหนบ้างในแต่ละวัน สามารถตรวจเช็คจากเมลได้ ยิ่งถ้าเครื่องของเราใช้เมลเดียวกัน เปิดไทม์ไลน์ที่ตัวเครื่องเขาไว้นะคะ เช็คผ่านเครื่องเราได้ในแต่ละวันว่าเขาไปไหนมาไหนบ้าง อยู่ที่ไหนกลับกี่โมง ไปร้านไหนไปกินข้าวที่ไหนบ้าง สามารถบอกรายละเอียดได้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่สำคัญแต่อย่าลืมต้องเปิดไทม์ไลน์ไว้ที่ตัวเครื่องของเขาก่อนนะคะ มีวิธีการตรวจเช็คยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอ Home โทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo วิธีตรวจเช็คนะคะ ตรวจเช็คไทม์ไลน์ของแฟนหรือบุคคลอื่นในครอบครัวนะคะ อยากรู้ว่าวันหนึ่งเขาไปไหนมาไหนบ้างนะคะ เราสามารถตรวจเช็คได้ที่แอปเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Google นะคะ Gmail นะคะ หรือว่า Google Map นะคะ แต่ในตัวอย่างจะเช็คไปที่ Google Map นะคะ ให้เราแตะไปที่แอป Google Map ตรงนี้นะคะ อย่างหน้านี้นะคะ ให้เราทำการเลือกเมลของแฟนเรานะคะ หรือว่าลูกหรือว่าคนในครอบครัวของเรานะคะ จากนั้นแตะไปที่จัดการบัญชี Google ค่ะ มายังหน้านี้นะคะ ให้เราสไลด์แท็บตรงนี้นะคะ ไปที่ข้อมูลและความเป็นส่วนตัวแตะเข้าไปค่ะ เมื่อมายังหน้านี้แล้วนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ ไปที่หัวข้อไทม์ไลน์นะคะไทม์ไลน์ตรงนี้สำคัญนะคะ ต้องเปิดไว้นะคะ ถ้าเราไม่เปิดไว้นะคะ จะไม่สามารถเช็คประวัติของเขาได้นะคะ เมื่อทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ไทม์ไลน์ของ map ตรงนี้แตะเข้าไปค่ะ ตรงนี้สามารถเช็คได้เลยนะคะ ว่าแต่ละวันไปไหนมาบ้าง จะบอกรายละเอียดไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราต้องการอยากจะทราบหรืออยากจะดูย้อนหลังเราสามารถกดดูได้นะคะ หรือว่าเราต้องการดูวันนี้ว่าเขาไปไหนมาไหนบ้าง ให้เราแตะไปที่คำว่าวันตรงนี้นะคะ จะขึ้นมาเลยนะคะว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ว่าเขาไปไหนมาบ้างแล้วนะคะ สามารถเช็คได้ตรงนี้เลยนะคะ เราต้องการอยากจะทราบข้อมูลย้อนหลังก็ให้เราแตะไปที่คำว่าวันนี้ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะถ้าเราต้องการอยากจะทราบว่าวันที่1เขาไปไหนมาบ้าง เราก็ติ๊กไปที่ตรงคำว่าวันที่1นะคะ เห็นไหมคะว่าเราก็จะเห็นพิกัดเขาไปไหนมาไหนบ้างนะคะ วันเวลานะคะก็จะขึ้นให้เราเห็นตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการอยากจะทราบอีกนะคะว่าเขาไปไหนมาไหนบ้างในเดือนถัดไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างเดือนมกรานะคะ เขาไปไหนมาไหนบ้าง เราก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันที่1มกรานะคะ แตะเข้าไปค่ะ ระบบก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนจุดไหนบ้างนะคะ ในวันที่1มกรานะคะนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการทราบอีกก็ติ๊กเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ต้องการอยากทราบอีกนะคะ ติ๊กไปตรงวันพฤหัสวันที่2มกราติ๊กแบบนี้นะคะ ไปที่วันที่4นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่านะคะ พิกัดของแฟนหรือลูกๆเราไปไหนมาไหนบ้างนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ